สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาตึกปลาคือเก่าเนาะจ้า น้ำแห้งเลยอาศัยโอกาสนี้เพิ่นมาพังฝาย ก็เลยมายกยอเอาปลา ตอนนี้ก็อยู่นาเจ้าของ คุณแม่นเพิ่นก็มาตั้งแต่เมื่อคืนจ้า เพิ่นมานอนอยู่นาผู้เดียว เพิ่นมาใส่มองไว้แล้วก็มายกยอพร้อม ไปจ้า ไปหาเพิ่น ไปถามเพิ่นว่าได้บ่ เป็นไดน้อ
เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ
หมานบ่เมื่อคืน
มื้อคืนบ่ได้
เอา
ตอนเช้าก็นี่ดี ทมยก ตื่นสวย รับเจ็บโพด
ป๊าด น้ำก็แห้งหมดเลยเนาะ
เฮาบัดไปหม้องอื่นบ่มานาเจ้าของเนาะ มื้อวานก็ได้
หาน
บ่ฮู้เนาะ เพิ่นลักมาเป่งบ่
เอายกให้พี่น้องเบิ่งดู
ยกเอาหยังมัน อ่าโอ้
หันดี
โอ้
อุ้ย
สามตัว
สาม เอ้าหล่น
โอ้ไปจ้อย สะดุ้งห้างโพดครับ นี่สองตัว
อันที่ที่เจ้าดีสะ
ที่ที่ยกบ่ขึ้น
โอ้ เจ้าเมื่อย
แมน
บ่ต้องไปไกลยืนอยู่นี่ล่ะ
ปลาถึกมองมื้อเช้านี่ก็ได้วางสองโลนี่ล่ะลูกสาวแม่ยาย
ป๊า ด แม่นบ่
มื้อคืนก็โลหนึ่งบ่ซื้อไปเบิ่งในลังโฟมนะ อัดแข็งไว้อยู่
โอเค ลูกสาวแม่ยายพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเด้อสะ
เดี๋ยวยกให้เบิ่งก่อน
ห่าเจ้าตั๋ว
บ่ตั๋วดี ได้สู้บาท ยก
หันดี
ยกเว้นบาทนี้
ไปจ้า ไปเบิ่งปลาอยู่ช่องฟิตเพิ่นจ้า ลูกสาวแม่ยายก็บ่รีรอใด ซื้อหมากแตงแล้วก็เอาข้าวลงมาสู่เพิ่นกินโลดแหล้ว คันเพิ่นว่าเพิ่นมายกยอปลาเนาะ ป๊าด แม่นความเพิ่นเว้าจ้า นี่ แล้วก็ถุงนี้อีก อู้ หมานหมานซะ เชื่อแล้วเชื่อแล้วบ่ตั๋ว เอาน้ำแข็งถมไว้ก่อน เดี๋ยวมันเน่าก่อนจ้ะ ปะ ไปเบิ่งเพิ่นยกยอคือเก่าจ้า หมานอีกแล้ว
ค่อยว่ารถเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา
เอาแน่ เสียดายบ่อยากพลาดนะ ยกเมื่อย ระวังตะระวังพลาดตะฟังเด้อห่วยเด้อ
สามตัวรอบนี้ เอายก ขยับไปได้บ่
ตะฟังเด้
ติดมาแล้ว หนึ่งตัว
มันมื่นตะฟังเด้
ตรงนั้นนะ ตรงเรือเราน่ะนะขยับไปตรงนั้นนะ
ฮะ
ใกล้ๆมองคุณนะ
มันสิบ่มีไม้บ่
มันตื่นแล้วมันกระโดดเข่าล่ะ โดดติดมองล่ะ
เดี๋ยวอีบาทนี้ก่อนซะ
เอาอีกแล้วก็ เจ้าหิวข้าวยังซะ
ได้หยังมากิน
ปลาทู
ปลาทู เอ้า
ข้อยอยากกินปลาทู
อีหลีปลาทูเนี่ย
เออ
ปลาพี่น้อง มาตึกป่าปฏิกินปลาทูเนี่ย
เอาข้อยกินตลอดแหละเนาะ ข้อยก็เลยอยากกินของทะเลเนาะ
ปลาทูกับตำทั่วบ่
ตำแตง
ตำแตง
มื้อนี้ตำแตง
ตำอยู่เถียงเฮาหรือว่าตำหม้องนี้เลย
ตำอยู่เถียงจ้า
บ่แม่นว่าเอาหม้อง
ไปพักผ่อนละหวา มันร้อน
บ่แม่นว่าเอาหม้องนี้เลยนำเลยบ่ได้บ่
บ่ได้ได
บ่ใหญ่ใหญ่บ่เจ้าคือแลบเจ้าคือแลบลิ้นเว้าซ้ำ
บ่ได้ ว้าย
หือเกาะไม้
แม่นหยังซะดึกดึกดักดัก
อีกบาทหนึ่งก่อน
นั่น
จักโมงแล้วซะ
สอง
สองโมงแล้ว
ข้อยก็แยกย้ายกับแตงไทยแล้วก็มานี่ล่ะ
ไปโรงเรียนล่ะ
ไปแล้ว
เอาคนนั้นก็ได้เจ้าไปเฮ็ดกับข้าว
เดี๋ยวข้อยก็อยากเบิ่ง
เอาเฮ็ดกับข้าวข้อยสิยกท่าปลาเฮาเดี๋ยวบ่เอามือให้แม่ครัวบ่
เอาไว้ในฟรีซก่อน
ไว้ในฟรีซ
น้ำแข็งเพียบ
อึ๊บขาเมื่อ
อู้ คือว่าได้เดะคุณแม่น
บ่ได้บ่
ฮะ คือว่าตึกตักนะ
ย้าย ย้ายซะ
ย้ายย้ายย้ายไปใกล้ใกล้มองนะ
เบิ่งเร็วดินดูดโอ้ขึ้นยากแท้ ข่อยก็ลืมให้เจ้าเอาถุงเท้ามานำ
เอามาหยังถุงเท้า
ถอดบูทย่างแล้วเนาะบ่ไหวเด้เกิบบูทนี่บ่มีบ่ในเถียงนาเฮา
แม่นหยัง
ถุงเท้า
บ่มี เจ้าซื้อก็อยู่เรือนพู้นดี
ถุงเท้ายาวฮะ
นี่แน่น่ะๆๆเธอเอาลงตรงนี้นี่
นี่เหรอ
นี่ตรงนี้แหละ
นี่นี่ มันเป็นคอขอด
ในกอไผ่นี่นะ
เฮ็ดหม่องดีๆก่อนอย่าว่าได้มีสลามใหม่ทางใต้อะ
บ่มี
อ่าง่อยนี่ก็บ่ได้แล้วมันงวยตุ้มลงเลยนี่นี่
แม่นอหลีหั้นแหล้ว
นี่นี่
แม่นหยังซะดำๆน่ะ
นี่หยัง
ไม้บ่ใต้น้ำมาแล้ว
ดูว่าทอดปลานำบ่ทอดบ่
บ่บ่กินปลาอื่นมื้อนี้กินแต่ปลาทูอย่างเดียว
พอจะได้เสียมโจกไหม
พู้ตรงหน้าสาวเพ็ญก็บ่อนดีดี
เดี๋ยวง่อยตกกอไผ่นี่บ่โอ้ขี้ตมทั้งหมด
เอายกแหน่ฮะบ่อนแล้วนะ
เดี๋ยวเจ้ากัน
เออยืนนั่นแหละ
มันใส่ปลาเจ้าดูครับยายตัวให้ข่อยยก
บ่คืออุ้ย
โอ้ยโดดแล้ว
โอ้ยอีกตัวหนึ่งโดดออก
เหรอสะดุ้งเรามันไม่ถุงเหมือนของที่บางได้
ถุงเป็นยังไงถุง
มันกระทุงมันตกท้องช้างเนี่ยนะเคยนะ
อ๋อเดือกลางมันแบบโยดโยด
เออโยดนั่นแหละ
จะเว้าทุงข้อยก็บ่ฮู้แล้วยามมองบ่เธอ
ฮะ
ยามมองบ่
เอาใส่ว่าสิไปเฮ็ดกิน
เดี๋ยวรุ่นก่อนป๊าดบัดพ่อมานั่งในเรือแล้วเบิ่งระดับน้ำเฮ็ดได้มันก็ไม่ได้กล้าลงมานำเลิกฮ้าย
นี่ดี
อุ้ย
เริ่มต้น
ยับไปใกล้ๆก่อน
เริ่มต้นนะเนี่ยปูปลา
น้ำเต้าสิบ่หนักหัวบ่เธอ
บัวนะ
ลูกสาวแม่ยายผัดเบาแท้เดะหมานแล้วแค่เริ่มต้น
ใส่ไว้นี่แล้วจะสามมือนี่
แม่นบ่บ่แม่นอันเพิ่นสิเปิดน้ำมาอีกแล้วก็ไปบ่ของเจ้านี่
เนี่ย บ่ไป
หรือว่าลัดไว้เนาะ
อืมรัดไว้นี่แหละ
บ่โดดบ่น้อบ่โดดไปบ่
ว่าแล้วกระโดดไปตัวนึงเมื่อเช้านี่
ห่าน
ง่ายกว่านี้อีก
ปลาจะกลางคือกันนี่บ่
บ่ปลาขาว
อ่ะโอเคเดี๋ยวลูกสาวแม่ยายเอาอันใส่ให้จ้า
มันเข้าถุงแยงน่ะได้แต่มันกระโดดออก
โอ้ย
<laughs> โอ้ยเรือไม้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น
สิเห็นแต่มือขมุมขมุมอยู่
พี่ อยากให้พี่น้องเบิ่งที่เด็ด
นี่
ปลาใหญ่บ่ถือ
โอ้แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วบ่
จ้าแจ้งแล้ว
นี่เด้
อุ้ยปลายังน่า
ปลาคอโอ้ขา
บ่เอาได้บ่
บ่ได้เด้ต้องได้เอาเลย
เฮ้ยหรือว่าตัวใหญ่บ่
นี่ดิ
โอ้แม่นอหลี ขาดระเบ้อฮะอ้ารุด
บ่รุดบ่รุดขึ้นมาขึ้นมาอีหลาอีหลาขึ้นมา โอ้โอ้โอ้
โทษขออภัยก็ตื่นเต้นหลาย
เนี่ยใส่เฮาเด้ทีนี้
หานเฮ็ดได้ซะ
พายเรือไปเอาบ่
ก็สิเป็นทรงนั่นแล้ว เอาเคล็ดเนาะ
อืม
บ่เอาอันใส่มาแล้วได้ตัวใหญ่ด็อกเตอร์ก็ยังติดนะนะส่งก็ขาด
เจ้าบ่ยิบเนาะ
ค่อยว่าทิมดีกว่านะ ป๊ามันคือบ่อนแท้คุณแม่นนะ
ก่อนใส่มองบ่
โอ้ยปะ
ไปใส่
ก่อนไปเอาถุงแยง
ยังบ่เพื่อนป่าหน่อยตายนะบ่ดอก
แล้วเจ้าอย่าลืมเด้อสาเจ้าปล่อยลงนี่
อืมบ่ลืมดอกนับอยู่เอาไปใส่แล้ว
ฮะบ่เสียงเจ้าบ่
นี่ปลาช่อนปลาช่อน ไอ้ข้อไอ้ข้อร็อก ตรุยแล้วเนี่ยนะ
แป๊บแป๊บสิรูดอันนี้ออกไปบ่ต้องเบิ่งหน้าคนไทยเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งแต่ปลาในมือก็พอ
เห็นดูแล้วบ่
แม่น
นี่เด้ตัวนี้บ่ที่มันไปเมื่อคืน
พวน
อืมข่อยจื้ออยู่ข่อยเด็ดหางมันไว้อยู่อื้อยากแท้
เลือดไปแล้ว
ไกลๆจริงต้องมีคนพายเรือนำได้แต่จะพายบ่เป็นบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวข้อยก็สิพาหมุนอยู่แล้ว ทิมฮอดเบ็ดเจ้าของเด้อบ่เจ้า
เบ็ดนี่ไส
เบ็ดปักอันเด้ที่เจ้าเอาเฮ็ดเสาน่ะ
อืม เห็นแล้วเบ็ดขาดแล้วเราเอาไหมฮะได้บ่ทางพี่ได้บ่โอ้บ่ได้ยามบ่อยๆ
อุ้ย
พี่อ้าย
เอ้าคือว่าตัวใหญ่แฮงเนาะ
พี่อ้ายก็ได้หลายตัวอยู่ได้ต้มส้มอยู่ได้
เธอจะกินหรือให้ลุงซะ
กิน
โอ้กินก็แล้วไป
ต้มยำเด้อนี่เด้อแซ่บได้นี่
เนื้อหลายเนาะ
หึ
แต่เห็นอยู่หนองหานนะเพิ่นก็เอาไปขายเนาะเธอ
โอ้ย อาหารชั้นเยี่ยมเด้ น้ำดีบ่ได้กินง่ายๆเด้ โอ้หม่องนี่โอ้ยเนาะ
เก็บขึ้น
บ่แม่นมาเก็บลงคือเก่า
ดึงออกแล้วก็ทิ่มลงคือเก่าบ่
อืม เอา ทั้งที่ อืม หมดแล้วบ่ โอ้นี่
ปลาหยังน่ะ
ด็อกเตอร์
โอ้ย บ่เอาได้บ่
ด็อก บ้ามันถือแล้วต้องเอา ด็อกเตอร์โม่ง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็พอปิ้ง
สดๆเลยนะเนาะ
บ่สดปานใด
เอา
ตุ๋ยแล้วเลย
อ่าตุ้ยหยังคือเป็นแบบนั้น
เรือ โอ
อุ้้ย
ปลาคอน้อยอีกแล้ว
สดๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยากมันเรือนี่ไหม
ตาฟางอีกแล้วค่อยว่า
อืม
ตาฟางอีกแล้ว
โอ้อย่าว่าจังซั้น
สุดละบ่บัดนี้
อืมสุดแล้ว นี่ดิ ปลาสูตร
อุ้ย สุดท้ายก็ได้อยู่
ปลากระสูบปลากระสูบ แม่นบ่ บ่แม่น โอ้
เฮ็ดปลาส้มเนาะ
อืม
เฮ็ดปลาส้ม
กินหมดยังนะปลา
เหลือสองตัว
อืมขาดหมด
เอาให้อ้ายเมือระยองอีก สองถุงหรือเปล่า
หมดยัง
หมดจ้า
หมดแล้ว ไป ปล่อยสรุป อยู่โบกครับ ผลงานครับรอบสองเฮา มานอยู่ ตัวใหญ่เนาะ
หมาน หมานเลยล่ะบ่หมานอยู่
ขึ้นไปเก็บเดี๋ยว ผมเอาสะดุ้งก่อน เก็บไปพัดก่อน
ในไสเบิ่งก่อน
นี่เด้ วางเครื่องโล่นี่ล่ะ ฮอดบ่
อันนี้สิเป็นปลาน้อยคือเราไปตึกอยู่พู้นเนาะ
แมน
แต่อันนี้เซอะ
ใส่ใหญ่
เอ้ยติดมอง
เจ้าไปเบิ่งได้ยังในฟีดเฮาอะ
พาพี่น้องไปเบิ่งแล้วข้อยเชื่อเจ้าแล้ว
หลายบ่ อ่านบ่ได้ตัว ค่อยได้เคยตัวไผจักเที่ย
แม่นบ่
ถ้าบ่จำเป็น นั่นลูกสามีมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้ว
หน้าเฮาอาจจะเป็นสุดท้ายนะ
เดี๋ยวรถเพิ่นมาแล้ว
เพราะว่า
ลีลา
มันล่ม เฮาก็มาฮอดเถียงนาแล้วลูกสาวแม่ยายกะ มีลีรอเนาะดังไฟทอดปลาทูเลย คุณแม่นหายว่าสั่น ปลาเต็มโห้ย ผัดอยากกินปลาทูลูกสาวแม่ยายฮะ อยากกินอันปลาทะเล พูนจ้ะ รถเกี่ยวก็มาแล้ว ใกล้มาแล้ว ตอนนี้เกี่ยวของเอื้อย ของลูกสาวแม่ยายน่าสิเป็นรอบบ่าย บ่บ่ายล่ะ ของเพิ่นมีอยู่อีกสองไร่ก็แล้ว เฮาก็สิฟ้าวเฮ็ดกินข้าวก่อนก็สิโทรมาบอกแม่ว่า ให้ปูลานท่าจ้า อ่ะลูกสาวแม่ยายทอดปลาทูก่อนจ้า มาบัดนี้น้ำมันร้อนแล้ว ลูกสาวแม่ยายก็สิทอดปลาทูเลย ปลาทูลูกสาวแม่ยายก็คออยากหัก โดดรถมานำทางจ้า อืม คิดเห็นเนื้อนุ่มๆหอมๆมันๆคือสิแซ่บจ้ะ ตำกับหมักแตง ปลาในห้วยกินดุแล้วจ้ะ ลูกสาวแม่ยายก็เลยบ่อยากกิน เอาไว้ถนอมอาหารเฮ็ดปากแห้ง เฮ็ดส้ม เรียบร้อยจ้า ปลาทูลูกสาวแม่ยายสุกแล้ว ต่อไปก็จะตำแตง เสียงดังในเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นมาเกี่ยวข้าว นี่ใกล้ๆกันเลย อีกสักพักก็จะลงของลูกสาวแม่ยายแล้วจ้า
มาครับพี่น้องกินข้าวเช้านำกันครับผมมื้อนี้เป็นเมนู ปิ้งปลาทูบ่แม่นปิ้งทอดปลาทูกับตำแตงครับพี่น้องปลาทูกับตึกเอาในห้วยครับ แม่นบ่ <laughs> มา
กินลุย
กิน ยัด กินปลาทะเล แล้วก็ไปตึกเอาปลาน้ำจืดครับ
อืม
มืดมือเฮามื้อนี้ฮะ
แซ่บ
ตึกปลา เป่ารถเกียว สมใจอยากละ
มีเยอะแซ่บ ตำมะแตงไม่อร่อย
มันเข้มบ่
ไม่สมใจนะ
เดี๋ยวจะเอาปลาใหญ่ในห่วยได้รู้จักไม่ได้
ถูก
หืม มันสิแห้งบ่
คนกำลังไหลลงมา
เมื่อก็มี มันสายแล้ว
เมื่อเพิ่นเมื่อกินข้าวก่อน ตักคำใหญ่ๆ อืม
คือบ่โทรบอกแม่ว่ารถเกี่ยวมาแล้ว ให้เพิ่น
เดี๋ยว
ให้เพิ่นตื่นเต้นเด้อ
ให้ลงนาก่อน
อ๋อ เพิ่นยังตื่นเต้นนะ
หมดแล้วบ่แถวนี้อ้อก็หมดแล้วได้ล่ะ เอาเหลือนาเฮานี่ล่ะ แล้วก็นาน้องเพิ่นพู้น
เกี่ยวให้อยู่ดอก
มันเป็นงานยากไงเพิ่นก็เลยเอาไว้สุดท้ายของเฮา
ข้าวล่มเนาะ
แม่น
ไป ไปยกย่อกันต่อครับผม เข้าก็เกือบสิแล้วแล้วเหลือให้เดียวนี่ครับ กลับไปเทแล้วรอบหนึ่ง ได้ประมาณ สามรอบไปว่าดูครับยาย กับประมาณ
ข้อยว่า ข้อยว่าได้อุ้ม อีกอุ้มหนึ่งเป็นสอง
บอกเอ้า
แค่นี้
ปีที่แล้วได้สามปุ่มมาแมนบอก
โอ้ปีนี้บ่ได้นี่แล้ว
ไป โอ้พี่น้องเพิ่นก็มาโยกครับผม โอ้หมองนี่ตึกบ่ได้เด้อครับปลาเลี้ยงไว้อยู่ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ปันกินบ่ เสียค่าคุ้มครองเด้อร้อยหนึ่ง <laughs> ได้บ่ บ่ได้ครับ
เอ้า น้ำมาเพิ่มอีกบ่นี่
ซ้ำเก่า
แม่นบ่ อยู่คือมื้อเช้านี้น้อยกว่านี้นะ
มีแต่แห้งเก่าๆโอ้เพลงเอวน้ำตะพู
หัน เลิกเด้ฮะ ทางผู้ลึก
อ่า ช่วงนี้มันสิเลิกน้ำ แม่น โอ้ถ้าพูดบาดแหบ่ สะดุ้งเนาะ เมื่อวานอันนี้ก็แหมุนหมดแล้ว ปึ๊บบ่ได้
โอ้ มีแต่ปลาคาบของ
สองเส้นเหรอ ที่กลางห่าง อะไรนะ ที่กลางห่างแคม
<laughs>
มา ตอนนี้ยาย
ค่ะ
มาลุ้นของเฮาดีกว่า
เจ้าหาจุ่มหึงแล้วหะบ่แม่น นอนดักท่าแล้วบ่คุณแม่น
ฮะ นอนถ่าแล้วบ่
อ้าวยก โอ้ย
นี่เด้
หนึ่งโต
ตุยค่าสะดุ้ง
เอ้าหลุดซ้ำ แดดคือร้อนงอนด้นแท้คุณแม่น
นั่งถ่า ยกบ่ได้ก็เมื่อ
บ่ได้เฮาก็ยามเอาในโมงแล้วก็เมือแล้ว
อืม เดี๋ยวจังลงมาใหม่เนาะ
นั่น
ตอนแลง
บ่อนแล้ว
ได้อยู่
อุ้ย ข้อยว่าหมดแล้วล่ะ
วายบ่หมดจักเทื่อได้ ปลาในห้วย อื้อ
ห่าน
ห่าน บ่ติดใจแล้วติดไม้แล้วนี่ฮะเห็นบ่
<laughs> ติดง่าไม้แล้วบัดนี้
อื้อ
โอ้ย พอพอพอเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา นี่ บ่คือบ่คือ
บ่หมานแล้ว เอาเอาเอา
เอาเอา
หักหักหัก
ห่าน
ไว้นี่แหละ
ไม่มีใครขโมยหรอก เอาไว้นี่แหละ
ไป ยามมองพี่น้องก่อนเมื่อ
เริ่มเลยจ้า บัดนี้ยามโมงแล้วก็กลับบ้าน
เริ่มแรกก็ติดซะแล้ว
แม่นหยัง โอ้ย
ติดใหม่
ก็ดีว่าปลาใหญ่ดึง
เอาขึ้นแล้วเอาลง
เอาขึ้น
นี่ปกติเริ่มแรกมันก็ติดแล้วนะ
แสดงว่าบ่ปกติเดะนี่
ปลาเพิ่นพักเที่ยงบ่
อุ้ย ก็อยากหมดแล้วเนาะ เจ้าก็เบิ่งแหน่คนผัดเป็นซาวสามสิบ
เพิ่นก็มายกยอเนาะ เฮาก็ มีเฮาผู้เดียวใส่มอง เพราะว่า เรามีเรือ คนอื่นไม่มีเรือ ต้องมายืมกับฉัน นี่ครับต่อเห็นบ่นี่ ยืนได้เลย ยืนก็เด้อ ต่อไม่
เจ้าอย่าไปยืนนะเจ้าพะลาดลงเดะ
หืม ข้อยก็อยากยืน นี่เด้นี่ ต่อไปจะเป็นการเดินในน้ำนะครับ นี่ ก้าวต่อก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปน้ำเพียงเอว นี่ ยืนได้ต่อครับพี่น้อง
<laughs> ข้อยนี่หมุนล่ะ
หืม บางคนก็สิว่ายืนในน้ำ ข้าแล้วโอ้ย ไปจังใดล่ะ
<laughs> ข้อยก็บ่ได้ลุกบ่ได้ตีงได๋
เรือ เรือข้าแล้ว โอ้ยมันนี่พี่
ปะ ขึ้นไปเบิ่งนำกันอยู่ฝั่ง รวมหมดทั้งเช้าทั้งแลงทั้งมื้อคืนนี้สิได้หลายปานใดจ้า
ก่อนสิไปสรุปผลงานเฮาจกไหเอาปลาเป็นก่อนครับปลาเป็นก็ขังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนส่วนมากก็ปลาดุกกับปลาคอโอ้ไปหมดแล้วโอ้เฮ้เฮ็ดหยังเด้แม่เอ้ยไปหมดแล้วทีนี้
ในไสปลาดุกเจ้า ข้อยคือเห็นแต่ปลาข่อ
นี่เด้ สองตัวกับด็อกเตอร์ลงไปโอ้เทใส่ถุงแยงกันแล้ว
แม่นความ ที่จริงก็ปากไหกับปากแยงก็บ่ได้ต่างกัน
บ่ได้เก็บคือจั่งซี้แหล้วโอ้เกิดยัง
บ่ได้หมดง่ายเด้อ ตัวใหญ่ก็ไปแล้วพู้
จอยแท้นี่พัดไม่ใส่ตัวยัง
ปู้
ฮะ
พู้
มันตื้นน้ำบ่
ฮะ โอ้โห
หมดยัง
หมดแล้ว
ไปไปเบิ่งอยู่ซาเล้งอีกบักหลาย
อันนี้ปลาเป็น อันนั้นปลาตุย ไปจ้า
มาหัวหยัง
มักคับแคบแท้เนาะ
สรุปผลงานเฮามื้อนี้ครับเทื่อนี้หาปลานี่เห็นบ่อันนี้ปลาเป็นค้างไว้ตั้งแต่มื้อคืนเนาะถือมองครับอันนี้ก็ถือมองคือกันช่วงกลางคืนครับเนี่ยอันนี้ช่วงเช้าครับกับช่วงสายร่วมกันนี่โอ้ได้ประมาณสามโลผมว่าเนี่ยเป็นเทื่อแรกที่เฮาหาปลาในห้วยนี่ได้หลายที่สุดลูกสามยาย
จ้า
เพราะว่าน้ำแห้งถ้าน้ำบ่แห้งนี่แล้วชาติจังสิได้เพิ่น
จ้า
ไปสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรและพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสุขสบายดีสู้ขู่สุขคนครับพี่น้องสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ไปกลับ
กลับบ้าน
บ้าน เอามือเฮ็ดปลาแดก